สวัสดีครับ ผม Dusit นะครับ วันนี้เราจะมาทำโปรเจกต์หนึ่งคือร้านพิซซ่าใช้ระบบ Woocommerce เหมือนกัน แต่ถ้าเราดูระบบ Woocommerce เนี่ย มันจะมีการเลือก Option ของพิซซ่าอย่างเช่นเลือกท็อปปิ้งเพิ่มหรือไม่เอาพริกเขียวอะไรประมาณนี้มันไม่สามารถทำได้ แล้ววันนี้เราจะมาเพิ่ม field ตัวนี้เข้าไปเพื่อที่จะให้สามารถเลือกเอานั่นเพิ่ม เอานี่เพิ่ม แล้วก็ไม่เอาอันนั้นเพิ่ม ตัดนี่ออกอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน อันนี้ผมลง WordPress ไว้แล้ว แล้วก็อันนี้คือหน้าเว็บไซต์ที่ได้มา และอันนี้ก็เป็นหน้า control การติดตั้ง WordPress ก็ไปดูวิดีโอเก่าๆที่ผมลงเอาไว้กันแล้วกัน เดี๋ยวผมอาจจะทำลิงก์ไว้ข้างล่างเพื่อที่จะให้เข้าไปดู โอเค ปลั๊กอินที่เดี๋ยวเรามาดูก่อน เรามาดูสินค้าก่อน อันนี้ยังไม่ได้ลง เราติดตั้งธีมก่อนดีกว่า โอเค แล้วก็ add new เราใช้ Astra ดีกว่า เพราะว่า Astra มันจะมีหน้าตาแล้วก็ปลั๊กอินบางตัวที่เขา add มาให้อยู่แล้ว มันก็สะดวกหน่อย แล้วเดี๋ยวเรื่องหน้าตาของเว็บไซต์ในการที่จะออกแบบ landing page หรือหน้าแรกเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาใช้ Elementor ที่อยู่ในที่ติดมากับAstra อีกทีหนึ่งโอเค ติดตั้ง Astra อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย Astra Woocommerce เขาปรับเวอร์ชันใหม่ Astra ที่ลงไปครั้งหลังๆเนี่ย ที่สังเกตเนี่ย Woocommerce จะไม่ติดตั้งพร้อมกันเลย เดี๋ยวจะดูก่อนว่าอาจจะต้องติดตั้งเข้ามาทีหลังอีกทีหนึ่งโอเค ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ activate พอ activate เสร็จเนี่ยสังเกตว่าหน้ามันก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยเอง เพราะเป็นหน้าที่ยังไม่ได้เอา template หรือธีมของ Astra เนี่ยมาลงจริงๆ เราก็ไปที่ Astra Option จริงๆแล้วส่วนนี้เนี่ยผมทำวิดีโอไปบ้างแล้ว ลองกลับไปดู หรือไม่ก็กดข้ามไปถ้าทำให้เสียเวลาก็โอเค เราก็มาเลือกธีมกัน ถ้าผมดูแล้วเนี่ยธีมที่ระบบตะกร้ามันโอเคที่สุดก็มีอยู่ธีมเดียวที่สะดวกที่สุด แล้วก็มันมีโค้ดตัวอย่างให้ เดี๋ยวผมจะพูดถึงอีกทีนึงโอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็มาเข้าในเว็บไซต์กัน มาเลือกธีม e-commerce refresh ก่อนทีหนึ่ง รู้สึกมันจะเป็นบั๊กอะไรบางอย่างของช่วงเวลานี้ โอเค มาละ ตะกี้ผมไปคลิกตรงนี้ทีหนึ่งแล้วก็มาคลิก e-commerce ลองดูแล้วกัน เพราะว่า รู้สึกว่า พอเขาปรับเวอร์ชันใหม่ของ Woocommerce เนี่ย มันจะมีปัญหากับ ของ Astra นิดหน่อยในการ display ตัวอย่าง ผมดูแล้วระบบตะกร้าอันเนี้ยที่จะ work สุด แล้วก็มีตัวอย่างในการที่จะดึงตัวสินค้ามาแบบง่ายๆด้วยที่จะเอาโค้ดมาใช้ได้ โอเค เราก็เลือกอันนี้แล้วกัน แล้วก็ติดตั้งไป ก็ไม่ได้เลือกอะไร ก็เอาตามนั้นไป โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไร ก็ไม่ต้องใส่อะไรก็ได้ แล้วก็ ยอมรับซะหน่อย แล้วก็ submit จริงๆเราอยากจะข้ามส่วนนี้ไปแล้วเดี๋ยวเผื่อใครจะเข้ามาดูวิดีโอนี้แล้วถ้าข้ามส่วนนี้ไปเนี่ย เดี๋ยวจะงงว่าไอ้หน้าตาแบบนี้มันมาได้ยังไง เผื่อไปลงในธีมอื่นแล้วเดี๋ยว เวลา สื่อสารกันเนี่ย มันจะ หน้าตามันจะออกมาไม่เหมือนกัน ก็เลยอาจจะเสียเวลาหน่อยในการลง แล้วก็ทำส่วนนี้เพิ่ม โอเค แล้วก็ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาดูหน้าเว็บไซต์กัน นี่หน้าเว็บไซต์ที่เราได้ เรามาดู Product นี่คือตัวอย่างสินค้า โอเค อันนี้เราได้ระบบของ Woocommerce มาด้วย ตอนนี้เราก็มาเซต หน้าสินค้ากัน ปิดนี้ไป ไปที่ Dashboard เดี๋ยวเราต้องติดตั้งปลั๊กอินเพิ่มตัวหนึ่งเพื่อที่จะเอามาใช้ในการที่จะ add field เข้าไป แต่เรามาดูของเก่ากันก่อนว่าหน้า Product มันเป็นยังไง แล้วก็ไปที่ All Product อันนี้เดี๋ยวผมจะลอง add พิซซ่าไปดูสักอันหนึ่งก่อนแล้วกัน ลอง add Product นะ ผมจะมี เมนูอยู่แล้ว เดี๋ยวนะ ผมจะสอนเทคนิคนิดหน่อยแล้วกัน อันนี้ไฟล์ที่ผมได้มานี่มันเป็น PDF พอผมมาดูในนี้เนี่ยมันจะไม่เป็น text และเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในเว็บไซต์เนี่ย โดยที่ไม่ต้องไปพิมพ์เนี่ย มันจะลำบาก ผมก็เปิดมาใน เอา PDF มาเปิดใน Illus แล้ว Export ไปเป็น รูปภาพ เป็น JPEG แล้วกัน เป็น JPEG โอเค เซฟ เราเซฟไปที่ เราเก็บข้อมูลไว้แล้วกัน เอาไว้ด้วยกันที่นี่ Little G โอเค เราก็ปิด อันนี้ไม่ใช้ละ แล้วมันมีเทคนิคหนึ่งที่ใช้ Google Drive เนี่ยในการแปลงไป ผมก็เปิด Google Drive มา ผมเปิด Google Drive ของผมมา แล้วก็ ลากไอ้ภาพนั้นเข้าไปใส่ ที่จาก PDF แปลงไปเป็นรูปภาพ ผมก็มาเปิด ที่ ใส่เอาไว้ เพราะถ้าพิมพ์เองบางทีมันอาจจะผิด แล้วมันเป็นภาษาอังกฤษด้วยบางคำเนี่ยเราไม่ชำนาญแล้วก็ไม่รู้คำเฉพาะของเขาเนี่ย มันอาจจะผิดได้ แล้วใช้เทคนิคนี้เนี่ยมันก็จะชัวร์กว่า อย่างหนังสือเป็นหน้าๆก็เหมือนกันสามารถแปลงได้ แต่ว่าต้องมาเช็คคำอีกทีหนึ่ง บางคำเนี่ยมันอาจจะไม่ ยิ่งเป็นภาษาไทยเนี่ย บางคำมันอาจจะไม่ตรงเป๊ะ ต้องมาตรวจดู Little G Little G มาแล้ว เราก็ลากไปใส่ใน Google Drive มาดู อยู่ไหน นี่ ก็คลิกขวา Open Google Doc รอสักแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็จะแปลงมาให้ว่าตัวหนังสือที่อยู่บนนั้นเนี่ยออกมาเป็นอะไร นี่อันบนนี้ก็เป็นไฟล์รูปภาพที่เป็นรูปภาพ ข้างล่างนี้มันก็จะแปลงมาให้ เราก็ต้องมาหานิดหน่อย เพราะถ้าการวางแบบนี้ มันจะสับสนว่าบรรทัดไหนเป็นบรรทัดไหน เราก็มาหาคำเอา แต่ถ้าเป็นหน้าหนังสือนะ มันค่อนข้างที่จะเรียงให้ถูกต้อง โอเค เดี๋ยวเราจะใช้คำพวกนี้ไปใช้โดยดูอันนี้ประกอบ แล้วรูปที่ผมจะไปยืมมาใช้ก่อนนี่ก็คือ Pixabay มันสามารถที่จะ ดาวน์โหลดรูปได้ฟรี โอเค เอารูปพิซซ่านี้มา แล้วก็ดาวน์โหลด ได้มาละ เราก็ไปก๊อปมา ใส่ในที่ที่เราจะใช้งานละกัน จะได้สะดวก ใน Little แล้วก็ใส่โฟลเดอร์ให้มันสักหน่อยหนึ่ง โอเค Ctrl V มาละพิซซ่า เราก็ได้รูปมาแล้ว ตอนนี้เราจะมา add product กัน เราก็มาเอาข้อความจากอันนี้ไป อันแรกเนี่ยก็คือ เอาพิซซ่าดีกว่าเนาะ นี่เบอร์เกอร์ พาสต้า น่าจะเป็นอีก อยู่เมนูอีกด้านหนึ่ง โอเค อย่างนั้นเราก็เอา ไม่แน่ใจ อันนี้เขาส่งมาให้ ทำไมมัน ตัวหนังสือมันเป็นแบบนี้ ที่มันมีหน้าพิซซ่าอยู่ด้วย เดี๋ยวนะ ก็ลองดาวน์โหลดดู ก็ลองเอาไปใช้ดูแล้วกัน เอาไปใน อันนี้ เอาไปแปลงใน Illus ต้องเป็นอันนี้ โอเค ใช้ได้ โอเค แล้วก็เซฟไปเป็น Export ไปเป็นรูปภาพ ใช้เป็น High JPG เซฟใน ที่ที่เราใช้งาน ไปที่ Liturgy Image Save โอเค แล้วก็ปิด Illus ไป เราก็ดึงข้อมูลนี้ ไป Google Drive มาแล้ว เราก็ Open เป็น Open with Document Google DOCS ก็คือ Google Document มันก็จะออกมาเป็นตัวหนังสือให้ โอเค เราก็ได้มาละ นี่คือพิซซ่า แต่เราก็มาดูรายการว่า ท็อปปิ้งพวกนี้ อันนี้พวกนี้คือท็อปปิ้ง ถ้าท็อปปิ้งหนึ่งอย่าง แสดง standard นี่ก็เป็นชีส เป็นชีส7เหรียญ99 เป็น11เหรียญ99 อันนี้ท็อปปิ้ง พอท็อปปิ้ง1ท็อปปิ้งก็เป็น8เหรียญ เป็น12เหรียญ99 2ท็อปปิ้งก็9เหรียญ99 โอเค เราก็ต้องเป็น small pizza กับ large pizza เราก็ต้องใช้ชื่อว่า Liturgy พิซซ่า Recipe พิซซ่า homemade ถ้า description เราก็ต้องเอาอันนี้มา ก็เป็น fresh mozzarella cheese homemade sauce โอเค อันนี้คือเราก็เอาไปใส่ในคำอธิบาย แล้วก็มาใส่ราคา ถ้าเป็น available product เนี่ยมันสามารถที่จะ add ได้เหมือนกัน แต่อย่างที่บอกเนี่ย add มันก็สามารถได้แค่ชั้นเดียว ตอนนี้เราจะทำแบบหลายชั้น เราก็มาพูดถึง simple product แล้วก็เดี๋ยวเราใช้ปลั๊กอินตัวอื่นเพิ่มเพื่อที่จะเพิ่ม field เข้าไป ปกติในถ้าเราดูในนี้เนี่ยมันก็อยู่ที่มาตรฐานคือ7เหรียญ99เราก็ใส่7เหรียญ99 7.99 เหรียญ แล้วก็โหลดพิซซ่ามา ก็พาพิซซ่ามาใส่ โอเค แล้วก็ ใส่ในนี้ไปก่อน เราไป add category เพิ่มเป็นหมวด พิซซ่า ไปเปลี่ยน product สักหน่อยหนึ่งเปลี่ยนพิซซ่าให้เป็น category เป็น uncategory อยู่เราก็ใส่ไปในพิซซ่า เปลี่ยนไปเป็น พิซซ่า เรามาดูหน้าตากันหน่อย ไป New Tab เพื่อที่จะเราจะได้เปิดดูสองหน้าได้ เราเข้าไปดู all product all product มาแล้วพิซซ่า เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเลือกได้ เดี๋ยวผมจะทำเป็น available ให้ดูแล้วกัน สมมุติว่า มันได้แค่สมมุติว่าในนี้อย่างในที่ มันมี 10 นิ้วกับ 14 นิ้ว เราก็สามารถทำได้เป็น 10 นิ้วและ 14 นิ้ว เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันว่า available เป็นยังไง แล้วก็มาเลือกตรงนี้เป็น available product แล้ว ต้อง add กลุ่มเข้าไปก่อน ก็อันนี้เราก็อาจจะบอกว่าไซส์ ตรงนี้เราก็ใส่ว่า 10 นิ้ว แล้วก็คั่นด้วยตัวที่อยู่ตรง ขอขวด แล้วก็ 14 นิ้ว คลิก save เราก็ต้องมาเลือกตรง available แล้วก็ add available product มันก็จะ add มาให้ แล้วก็คลิก create available ก็คือ create ทั้งหมดกับ create แต่ละอัน ผมจะมีวิดีโอเรื่องนี้ที่เป็นละเอียดอยู่ ลองเข้าไปดู โอเค อันนี้ผม add ทั้งหมด มันก็จะบอกว่าทั้งหมดเนี่ย ได้แค่ 50 อันนี้มัน add ไปแค่ 2 ก็ออกมาเป็น 10 นิ้วกับ 14 นิ้ว แล้วก็คลิกเพื่อที่จะ add ราคาเข้าไป ถ้าเรามาดูในนี้ 7เหรียญ99 กับ 11เหรียญ99 ใช่ไหม เราก็มาใส่ตรงนี้เป็น 7.99 แล้วก็ 14 นิ้วเป็น 11.99 มันก็มีรายละเอียดอย่างอื่น อย่างเช่น สินค้าที่เกี่ยวกับสต็อก เกี่ยวกับน้ำหนัก เพื่อเกี่ยวข้องกับการขนส่งอะไรอย่างเงี้ย และมี description เพิ่มของแต่ละอัน อันนี้เป็นรายละเอียดของสินค้าแต่ละประเภท เดี๋ยวจะข้ามไปก่อนแล้วกัน ถ้าไปเจอเกี่ยวกับเรื่องแบบนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาทำเป็นวิดีโอต่างหากอีกทีหนึ่ง อันนี้มันจะไม่ค่อยเกี่ยวกันกับอาหารเท่าไหร่ save แล้วก็อัปเดต มาดูกัน ก็มีให้เลือก นี่ ถ้าเราเลือก 10 นิ้วก็ 799 14 นิ้วก็ 1199 พอเรา add ก็ไปตามนั้น ก็ราคาก็ไปตามนั้น มันก็ได้แค่นี้ นั้นเราจะเอาปลั๊กอินอีกตัวหนึ่งมาใช้ เราก็ไปที่ add plugin ไปที่ plugin แล้วก็ add new มันจะชื่อว่า advanced อันนี้ผมทำอีกเว็บหนึ่งเป็นร้านอาหาร คือปลั๊กอินตัวเนี้ย เราก็ไปแล้วก็ไป search Advanced Product Field ก็คือตัวนี้ แล้วก็ install เลย โอเค เสร็จแล้ว activate มันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะเรายังไม่ได้ทำอะไรกับมัน โอเค เราก็มาที่หน้า Product ไป edit ตัวพิซซ่าตะกี้ที่เราทำกัน สังเกตว่ามันจะมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมา Custom Field เราจะไปที่ลบพวกนี้ไปก่อน ลบไป เดี๋ยวเราจะทำใหม่ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาสับสน เราจะลบมันใหม่หมด เป็น simple product เหมือนเดิม เราก็ใส่ราคาที่ต่ำสุดที่เป็น default ไว้ คือ 7 เหรียญ 7 เหรียญ99 แล้วเรามา add field เพิ่ม พอเราคลิกที่ custom field เนี่ยเราก็มา add field text เนี่ย ตรงนี้เนี่ย ก็คือวิธีเลือกว่าเป็นแบบไหนให้เป็น text เป็น radio box เป็น radio box เป็น check box ผมจะพูดถึง 2 อันนี้แล้วกัน มันจะเกี่ยวข้องกับการเราเลือก choice radio เนี่ยหมายถึงเลือก 1 ได้อย่างใดอย่างหนึ่งในจำนวน choice ทั้งหมดนั้น ถ้าเป็น check box เนี่ย มันเลือกอะไรก็ได้ เลือกกี่อันก็ได้ในจำนวน check box ทั้งหมดนั้น เรามาทำไซส์ก่อน อันนี้ก็คือให้เขาเลือกเป็น radio box แล้วก็ไซส์ และตรงนี้ก็เป็น 10 R นิ้ว 10 นิ้ว ก็ไม่ต้องใส่ 10 14 นิ้ว ตรงนี้ก็เป็น 11.99 ใช่ไหม 11.99 ก็มีแค่ 2 ไซส์ แล้วก็ Save Field แล้วก็อัปเดต เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาออกจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาสร้างท็อปปิ้งกัน option หนึ่ง refresh นี่ก็จะมีแล้ว เราไม่ให้ add ราคา สังเกตว่าไม่ add ราคา แสดงว่า 14 นิ้วเราจะต้อง add ราคาให้เข้าไป ไปที่ไซส์เราต้องแก้ตรงนี้ให้เป็น flat fee โอเค อัปเดต refresh ดู โอเค อันนี้ default ก็คือ 7 เหรียญ ตามราคาอันที่เราตั้งไว้ตอนแรก ถ้าเราใส่ตรงนี้ก็ไม่เขาจะไม่ add แต่ถ้าใส่นี้มันก็เป็น 11 เหรียญ มันเป็นการ add เพิ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ย เราแค่บวกราคาไม่ใช่เอา 11 เหรียญเข้าไปใส่ เข้าไปแก้ใหม่ 7 เหรียญเป็น 11 เหรียญก็บวกไป 4 เหรียญ โอเค อัปเดต โอเค 7 เหรียญ นี่เพิ่มไป 4 เหรียญก็เป็น 11 เหรียญ99โอเค ตามนี้ เราก็ไปสร้าง option เพิ่มที่เป็นท็อปปิ้งเราก็ไปที่ Custom Field แล้วก็นี่เราได้ไซส์แล้ว ต่อไปเราก็ add ก็ไปเลือกเป็น check box เมื่อกี้เราเลือกเป็น radio box ก็ topping topping แล้วก็ add option ไป topping แล้วก็เอาอัน pepperoni เราก็ add ราคาไป 1 เหรียญ แล้วก็ sausage 1 เหรียญ แฮมเบอร์เกอร์ add ราคา add ราคาด้วย อันนี้เพิ่มไป 1 แล้วก็แฮม mushroom black olive แล้วก็เบคอน ก็ Canadian bacon แล้วก็ green pepper แล้วก็ jalapeno นี่ add ราคา ก็ save เรามาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไง นี่ก็สามารถเลือกได้แล้ว สมมติเรา 7 นิ้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้น ถ้าเลือก 14 นิ้ว ก็จะ add ให้ แล้วเลือกท็อปปิ้ง1ท็อปปิ้งมันก็เพิ่มไป 1 เหรียญ เพิ่มไปเรื่อยๆ เพราะมันเป็นเนี่ย checkbox เราสามารถเลือกกี่อันก็ได้ เราคลิกออกมันก็จะตัดออกให้ โอเค ได้มา2อย่างแล้ว ก็คือไซส์แล้วก็ท็อปปิ้ง อันนี้จะไม่มีปัญหาเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างอื่นอย่างเบอร์เกอร์ที่เขามีมาตรฐานในการใส่อยู่แล้ว ว่าเบอร์เกอร์เนี่ยใส่อะไรบ้าง แล้วเขาต้องการที่จะเอาออก อันนี้เราทำเรื่องนี้ก่อน แล้วมันมีอีกอันนึงที่จะต้องใส่เข้าไปเป็น option ก็คือการ extra อันนี้มีไซส์มีท็อปปิ้งแล้วต่อไปเราก็ทำ extra extra แล้วก็ก๊อปจากพวกนี้ไปได้เลย เพราะบางทีเขาก็เอา extra พวกเนี้ยอะไรบางอย่างเข้าไป โอเค เพิ่มไปอีกอันหนึ่งก็คือ extra ก็ต้องเป็น checkbox แล้วก็ใช้ชื่อ label ว่า extra แล้วก็ add option เราก็เอามาเหมือนเดิมจากตัวนี้ เพราะว่าบางทีเขาเอา pepperoni เพิ่ม หรือพวกเนี้ยเพิ่ม เราก็ทำ choice ให้เขาเลือกไปตามเหมือนกับ add topping ปกติ extra ก็น่าจะ add ไป 1 เหรียญ extra แล้วก็แฮม Mushroom แล้วก็ Black Olive Bacon แล้วก็ Canadian Bacon แล้วก็ Green Pepper แล้วก็ Jalapeno Add ราคา โอเค อัปเดต เรามาดูหน้านี้กัน มันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ สมมุติว่าเรา 14 นิ้วมันก็จะ add ให้ ถ้าสมมติเอาเปปเปอโรนี่เพิ่มตรงนี้ไป 4 เหรียญ เพิ่มตรงนี้ไป 1 เหรียญ ก็เป็น 5 เหรียญ ถ้า extra ก็เพิ่มเป็น 6 เหรียญ 2 อย่าง แล้วก็ extra ก็เป็น 15 เหรียญ ก็ประมาณนี้ <coughs> แต่ว่าดูหน้าตาของตัวเนี้ยมันขึ้นอยู่กับ CSS ของ หมายถึงว่าเป็นรูปแบบ CSS เนี่ยเป็นการเขียนรูปแบบของหน้าเว็บไซต์ มันดูแล้วมันเหมือนไม่มืออาชีพ ผมมีโค้ด CSS ที่จะเอาไปแทรกอยู่ ผมเขียนไว้แล้ว แล้วเดี๋ยวอาจจะเอาไว้ให้ เดี๋ยวจะให้เอาไปใช้กันฟรี เดี๋ยวให้ดาวน์โหลดไป เดี๋ยวจะสร้างลิงก์เอาไว้ให้ว่าจะไปเอาที่ไหน โอเค Copy ก็มาที่ Appearance แล้วก็ไปที่ Customize แล้วก็ไปที่ CSS แล้วก็เอาโค้ดตัวนั้นมาใส่ แล้วก็ Publish แล้วเรามาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไง นี่มันก็ดูดีขึ้นมาหน่อย แล้วก็ดูไม่รกรุงรังมาก สามารถคลิกออกได้ เหมือนกัน แต่มันก็จะดูไม่เปลืองเนื้อที่ด้วย โอเค อันนี้คือการทำ Advanced Field หรือว่าสร้าง field เพิ่มในการที่ Option ให้เลือกสินค้าแต่ละอัน วิดีโอนี้ก็เอาไว้แค่นี้ แล้วเราจะมาทำหน้าเว็บกันในวิดีโอต่อไป ถ้าเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ช่วยส่งต่อเพื่อให้เพื่อนๆได้เรียนรู้เพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ